ก็ขอเจริญพรท่านเจ้าภาพ นางยุพินพันลำนายขานนันดา พร้อมด้วยบุตรลูกหลานญาติพี่น้อง ทุกท่านทุกคนณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้นำพระธรรมเทศนาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มาแสดงให้ญาติโยมทั้งหลายได้สดับตับฟัง เนื่องจากวันนี้ท่านเจ้าภาพได้ปรารภการทำบุญอุทิศกุศล ไปถึงผู้วายชนคือคุณปู่ชมย่าศรีพันลำ พ่อตาหนูแม่ยายจันไตพันลำเป็นต้น ญาติโยมการที่เราได้ทำบุญในวันนี้ก็ปรารภผู้ที่จากไปแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริง ชีวิตคนเราต้องมีความตายเป็นที่สุดรอบ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสสอนให้เรานึกถึงว่าชีวิตของเราต้องเป็นอย่างนี้ และก็สังขารมันไม่เที่ยงแท้แน่นอน ดังที่พระองค์ตรัสเป็นปัจฉิมโอวาทไว้ว่า ภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดา พวกเธอทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด นี่เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้าย ของเราตถาคต นั่นก็หมายความว่าชีวิตของเราเนี่ยมันเดินไปสู่ความแก่ความเจ็บความตาย ไม่มีใครหลีกลี้หนีพ้นไปได้ จะไปหลบไปซ่อนอยู่ที่ไหนก็หนีความตายไม่ได้ ดังนั้นบุคคลที่เราทำบุญให้ในวันนี้เมื่อก่อนก็มีชีวิตอยู่เหมือนกับเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นท่านเจ้าภาพได้ปรารภการทำบุญในวันนี้ก็เป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวที ต่อผู้มีพระคุณ ที่ได้ล่วงลับไปแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเครื่องเตือนเราญาติโยมทั้งหลาย ให้มันทำบุญทำกุศล คุณงามความดีปัจจุบันเราจะเห็นว่าคนเรานั้นสิ่งที่ต้องทำ เร็วๆเนี่ยเราก็ไปทำช้า สิ่งที่ทำก่อนเราก็ไปทำทีหลัง แทนที่เราจะทำให้มันเร็วๆให้ทำก่อนหรือเหมือนกับโบราณท่านกล่าวไว้เป็นภาษิตอีสานว่า ลูกผู้ฮักเอาไว้ทั้งหลัง ลูกผู้ซังเอาไว้ทั้งหน้าเอาปากป้อนมาม ผู้อยู่หลังฮักกระดอบ่เหลียวหน้าลำแล่ ผู้อยู่ฮักเอาไว้ทั้งหลังก็หมายถึงว่าบุญกุศลเนี่ย ถ้าว่าไปวัดเถอะเนี่ยเออไว้ทีหลัง ไม่ค่อยสนใจไปทำบุญเถอะเนี่ยเอาไว้ทีหลังเนี่ยลูกผู้ฮักเอาไว้ทั้งหลังลูกผู้ซังเอาไว้ทั้งหน้า เรื่องเป็นบาปเป็นเรื่องไม่ดีเนี่ยเราทำก่อนไปก่อน ผู้อยู่หลังฮักกระดอบ่เหลียวหน้าลำแล่ เนี่ยเพิ่นว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นสังขารอายุร่างกายของเรา มันมีความความเสื่อมไปสิ้นไป ญาติโยมเราท่านทั้งหลายก็อย่าได้ประมาท ไม่มีใครเลยที่จะอยู่ยืนยาวเป็นอมตะ ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ดังนั้นการทำบุญ <coughs> ของเจ้าภาพในวันนี้ก็ได้ชื่อว่าทำหน้าที่ของตนเอง หน้าที่ของลูกที่จะต้องทำกับพ่อกับแม่เนี่ยมีอยู่ห้าข้อนะ หนึ่งก็คือเมื่อพ่อแม่แก่แล้ว อายุมากแล้วนี่ต้องเลี้ยงท่านตอบแทน เลี้ยงดูท่านทั้งทางกายทั้งทางใจ ทางกายนี่บางทีพ่อแม่รวยแล้วก็ไม่จำเป็นแต่ทางใจนี่ไม่ว่าคนรวย ไม่ว่าพ่อแม่จะรวยหรือจนก็มีความจำเป็นที่จะต้องให้ลูกรักษาน้ำจิตน้ำใจของตนไม่ไปทำความชั่วความไม่ดีให้พ่อแม่เดือดร้อนนี่เรียกว่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ข้อหนึ่งข้อสองดำรงวงตระกูล ตระกูลของพ่อแม่เป็นคนดีมีศีลมีธรรม เป็นคนมีหน้ามีตาเนี่ยเราก็รักษาไว้อย่าให้เขาดูถูกเป็นลูกไม่ดี สาม ช่วยเหลือกิจการงานของพ่อแม่พ่อแม่มีการมีงานทำไร่ทำนาห้างร้านอะไรต่างๆเนี่ยลูกก็ต้องช่วยเหลือ กิจการงานของพ่อแม่ ข้อสี่ ทำตนให้เหมาะที่จะรับทรัพย์มรดกของพ่อแม่ก็คือทำตัวให้เป็นคนดี พ่อแม่มอบทรัพย์สมบัติให้ก็อยากให้ลูกสืบแทนไว้เนี่ยต้องทำตัวให้ดีข้อห้าเมื่อพ่อแม่ล่วงลับไปแล้วก็ทำบุญอุทิศให้ท่านดังที่ท่านเจ้าภาพทำในวันนี้เพราะว่าเราได้มรดกสมบัติต่างๆจากพ่อจากแม่ชีวิตนี้ก็ได้จากพ่อจากแม่ ไร่นาหรือบ้านเรือนต่างๆก็ได้จากพ่อจากแม่เพราะฉะนั้นเราก็ทำบุญอุทิศให้ท่านในการในเวลาที่เหมาะสม หรือว่าสมควร เนี่ยก็ถือว่าได้ทำหน้าที่ของตนเองที่มีต่อพ่อต่อแม่ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสสอนไว้ได้ชื่อว่าเราท่านเจ้าภาพทำถูกต้อง ตามหลักที่พระพุทธองค์ทรงตรัสนี่แหละดังนั้นผู้ที่นึกถึงบุญคุณของพ่อของแม่ย่อมมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง บุคคลใดกตัญญูกตเวทีท่านว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ รู้จักบุญคุณของพ่อของแม่ โบราณท่านถึงพูดไว้ว่าบุญคุณพ่อแม่นี่หนักเกิงธรณีไผผู้ยำแยงนกจึงหุงเฮืองมะนา เพิ่นหักอดสาเลี้ยงเฮามากก็ยากยิ่งจริงแล้วยามเมื่อเฮาใหญ่แล้วให้เพี้ยนเลี้ยงเพิ่นตอบแทน อาญาให้เพิ่นยากยุ่งสะดุ้งเมื่อยเหลือประมาณ มันสิเป็นปลาปังบาปเบ้นภายนา อันว่าปูปลาปิ้งของกินให้เลี้ยงมาม กับทั้งเขาและน้ำเพี้ยนไว้อย่าให้เขิน กับทั้งของหวานสมขมเข้มมีม่วง กับทั้งกล้วยและอ้อยตาลข้าวให้พำเพี้ยน ให้คอยเพี้ยนพำเลี้ยงพ่อแม่ย่ำชลา ยาสุลับตาสั่งสีบดีดูให้แต่โบราณท่านสอนไว้ก็คือเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ดูแลเอาจิตเอาใจของพ่อแม่และพ่อแม่ก็ต้องรู้จักด้วย มีคุณธรรม ที่จะให้ลูกเคารพบูชาหน้าที่ของพ่อแม่ทำกับลูกเนี่ยพระพุทธเจ้าก็สอนไว้ห้าข้อหนึ่ง ห้ามลูกไม่ทำความชั่ว เวลาลูกจะทำไม่ดีนี่พ่อแม่ต้องตักเตือนต้องบอกห้ามลูกของตนเอง ไม่ให้ทำความไม่ดีสองก็คือให้ลูกตั้งอยู่ในความดีอย่างเช่นให้ลูกได้ศึกษาเข้าโรงเรียนหรือให้ลูกได้บวช ในวัดในวาได้ศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้า หรือว่าแนะนำเรื่องศีลเรื่องธรรมให้เขาเนี่ยให้เขาตั้งอยู่ในความดีสามให้ลูกได้ศึกษาศิลปวิทยา ก็คือส่งเขาให้เรียนหนังสือตามสติปัญญาของเขา สี่หาภรรยาที่สมควรให้ ลูกโตขึ้นแล้วก็หาภรรยาสามีที่สมควรให้ ข้อห้าสุดท้ายมอบทรัพย์ให้ในสมัย พ่อแม่เนี่ยเวลาลูกโตแล้วก็มอบทรัพย์สมบัติให้ลูกแบ่งเป็นส่วนให้ลูกอย่าไปคิดว่าลูกเรายังไม่โตหรือว่าไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นพ่อแม่ที่ดีที่ฉลาดก็ต้องมอบทรัพย์ให้ลูกในสมัยที่สมควร เพื่อแบ่งเบาภาระให้ตนเอง บางทีเราก็หนักอกหนักใจถ้าไม่ได้แบ่งทรัพย์สมบัติให้ลูกเดี๋ยวลูกก็ตีกันฆ่ากันแย่งสมบัติกันนี่แหละเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพ่อของแม่ ที่จะทำกับลูก นี่แหละญาติโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นพ่อตาหนูแม่ยายจันไต ได้ทำหน้าที่ของตนเองแล้วได้จากลูกๆไป ลูกๆตอนนี้ก็กำลังทำหน้าที่ของตนก็คือทำบุญอุทิศไปให้ท่านทั้งสอง ที่ได้ล่วงลับจากพวกเราไปนี้ก็ถือว่าเป็นลูกที่กตัญญูกตเวทีตอบแทนบุญคุณของพ่อของแม่ ดังนั้นอาตมาภาพพร้อมด้วยคณะสงฆ์ก็ขออนุโมทนา กับท่านเจ้าภาพ ที่มีจิตใจกตัญญูกตเวทีได้แสดงความรักและก็ทำบุญอุทิศกุศลไปให้ผู้ที่ วายชนไปแล้วมีปู่ชมย่าศรีพันลำพ่อตาหนูแม่ยายจันไตพันลำพ่อตาใสยายเบงอำนวยการปู่ปัญญาบุษดีนันดาพ่อตาแปวยายทองกองทรัพย์ นายสมคิดศรีสุวรรณพ่อตาลีพันลำพ่อตาบุญศรีพันลำพ่อตาทองคูณพันลำตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรญาติมิตรสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วถ้าท่านเหล่านี้ได้ทราบด้วยญาณวิถีอันใดก็ตามขอจงมาอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ถ้าตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขแล้วก็ขอมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และผลทานการกุศลเหล่านี้จงสะท้อนย้อนตอบสนองเจ้าภาพญาติมิตรทั้งหลายให้เจริญด้วยอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติและเจริญในชีวิตการงานในชีวิตครอบครัวโดยทั่วกันจงทุกท่านทุกคนแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้